ครับ สวัสดีครับ Nakarin มีดหมอยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่การเยี่ยมชมเครื่องรางหรือว่ามีดหมอของหลวงพ่อเดิม แล้วก็ถ้าพูดถึงหลวงพ่อเดิมนั้นก็จะเป็นที่ทราบกันในนามของเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควหรือเทพเจ้าเมืองปากน้ำโพ แล้วก็ที่สำคัญก็ต้องบอกว่าในเมืองปากน้ำโพนั้น ยังเป็นเมืองแห่งไพบังกร และก็ยังมีหลากหลายผู้คนหลากหลายเชื้อชาติที่เข้ามาพึ่งพาบุญญาบารมีของหลวงพ่อเดิมในยุคนั้นสมัยนั้น แล้วก็อย่าลืมนะครับท่านไหนต้องการที่จะเข้ามาทักทายกัน หรือว่าต้องการที่จะเข้ามาทำความรู้จักกันให้มากขึ้น ก็อย่าลืมกดมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก หรือจะเป็นอีกหนึ่งช่องทางนะคือเป็น ไอ ดี ไลน์ ของผมเป็นภาษาอังกฤษเพียงท่านพิมพ์คำว่า B I G O N E ตามด้วยหมายเลข เก้าเก้า Big หนึ่ง เก้าเก้า เพียงแค่นี้ก็ เข้ามาทักทายกันเข้ามาทำความรู้จักกันทาง ไลน์ หรือว่าทางข้อความของผมได้ในทุกๆวันนะครับ เอาแล้วนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งวันนะครับ ผม Nakarin มีดหมอได้มีโอกาสเข้ามานั่งทักทาย เข้ามานั่งพูดคุย เข้ามานั่ง สนทนานะครับกับแฟนคลับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมทางช่อง YouTube ของผม อย่าลืมนะครับเมื่อชมแล้วหากท่านเห็นว่าในแต่ละคลิปในวิดีโอนะครับดูดีแล้วก็มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับ ก็เป็นอย่างนั้น ก็อย่าลืมเข้ามานะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม หรือว่าท่านไหนนะครับนะโดยเฉพาะท่านใหม่ๆที่เข้ามาติดตามรับชมเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้ว หากท่านติดตรงไหนแล้วก็ท่านมีข้อสงสัยอย่างไรนะ ก็อย่าเก็บข้อสงสัยอย่าเก็บข้อ อย่าเก็บปัญหานะครับเอาไว้เพียงคนเดียวนะเมื่อสงสัยตรงไหนก็ให้ถามเข้ามาได้จุดนั้นนะ ก็อย่าลืมโทรเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก ก็โทรเข้ามาได้เลยนะครับนะในทุกๆคำถาม Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านนะครับอย่างแน่นอนนะ ก็ยกเว้นคำถามเดียวแล้วก็คำตอบเดียวที่ จะไม่ได้ตอบให้นะครับก็คือในเรื่องของเกแท้ต้องขออนุญาตนะครับนะท่าน ใหม่ๆทุกท่านนะ ส่วนใหญ่ก็ที่ได้ตอกย้ำซ้ำเติมในเรื่องเอ่อคำตอบและคำถามก็เนื่องจากว่ามีท่านใหม่ๆนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมกันค่อนข้างที่จะมากนะ ก็เลยต้องได้เรียนนะครับนะในเรื่องของกฎจรรยาบรรณนะก็คือในเรื่องของการคำถามตอบเก๊แท้นี่แหละนะครับนะสำหรับท่านเก่าก็พอจะทราบกันดีนะ อ่าก็เนื่องจากว่ามันเป็นคำถามแล้วก็เป็นคำตอบนะครับ ฟังดูแล้วเหมือนจะดีนะ แต่เมื่อตอบไปแล้วมันเป็นข้อเสียมากกว่าข้อดีนะครับ ก็ขออนุญาตเอาไว้นะ ก็เนื่องจากว่าคนส่วนใหญ่ที่ถามเข้ามาก็จะปักธงเอาไว้เพียงคำตอบเดียว นะส่วนใหญ่ก็จะถามคำว่ามีดผมแท้ไหมครับ มีดผมทันหลวงพ่อไหมครับ ประมาณนี้นะ ก็คือไม่ต้องการคำอื่นนะ ถ้าตอบคำอื่นก็จะเป็นปัญหานะครับนะ เป็นอันว่าเราทะเลาะกันก่อนนะครับนะ ก่อนที่จะไปทะเลาะกันทีหลังนะ เรียนกันตรงๆว่ากันง่ายนะครับ ไม่มีอะไรที่จะมาอ้อมค้อมกันนะ บอกกันตรงๆ บอกกันแบบบ้านๆว่ากันง่ายนะ เอาล่ะครับ วันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งวันที่ผมจะได้นำเอามีดเล่มนี้นะครับ เป็นมีดหมอหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ มีความยาวเฉพาะใบที่ประมาณ ห้า นิ้วนะครับ รวมน้ำฝักก็ เก้า นิ้วเป๊ะพอดีเลยนะ เป็นมีดยุคต้นๆของท่านนะครับนะ ที่สำคัญนั้นเป็นศิลปะบ้านๆนะ เป็นศิลปะบ้านๆนะครับ เป็นฝีไม้ลายมือของชาวบ้านว่ากันง่ายนะ พูดถึงมีดหลวงพ่อลุ่งเนี่ยก็ ส่วนใหญ่จะไม่ได้ระบุช่างเอาไว้เหมือนมีดหลวงหลวงพ่อเดิมนะครับนะ ก็จะเนื่องจากว่าในยุคที่หลวงพ่อลุ่งท่านได้สร้างนั้นมันยัง เป็นเขาเรียกว่า ไม่ได้ระบุชื่อเอาไว้เลยนะครับนะ เนื่องจากว่าส่วนใหญ่หลวงพ่อลุ่งเวลาท่านสร้างมีดท่านก็จะอาศัยเขาเรียกว่าผู้ที่มีฝีไม้ลายมือนะ เรียกว่าช่างชาวบ้านนี่แหละนะครับนะ พอพูดถึงช่างชาวบ้านบางคนก็เกิดการลังเลเอะสงสัยอยู่ประมาณนี้ก็มีนะ คนสมัยก่อนนะครับ คนในยุคโบราณโบราณนะครับ ท่านมีฝีไม้ลายมือดีกว่าคนในยุคนี้ด้วยซ้ำไปนะ ทำไมถึงพูดอย่างนี้ล่ะนะครับ ก็ สมัยบรรพบุรุษของเรานะครับอลองไปสถานที่ วัตถุโบราณ หรือว่าแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะ ถ้าไปทางภาคอีสานใต้นะครับ เราก็จะเห็นว่า เข้าไปทางบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษนะครับ จะไปเจอปราสาทนะ เขาปราสาทพนมรุ้งนะครับนะ ถ้าเราจะไปเส้นนั้นก็เรียกว่า คงจะได้แวะไปเยี่ยมชมนะครับ อันนั้นแหละครับเรียกว่าเป็นศิลปะฝีไม้ลายมือของ บรรพบุรุษของเรานะ คนในยุคโบราณโบราณนะครับ ท่านจะมีฝีมือไม่ได้ธรรมดานะ ก้อนหินขนาดใหญ่สามารถที่จะยกขึ้นไปสร้างนะครับ ปราสาทได้ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือสามารถที่จะ แกะสลักนะครับนะบน เสาก็ดีจะเป็นทับหลังก็ดีนะ ก็จะเป็นรูปต่างๆที่ท่านได้พบเห็นนะ อ่านั่นแหละครับอย่าไปดูถูกในเรื่องของฝีไม้ลายมือของบรรพบุรุษของเรานะท่าน ถ้าเทียบกันตรงๆนะ เรื่องฝีไม้ลายมือนี่คนในยุคปัจจุบันยังสู้ไม่ได้หรอกนะอ่าเรียนตรงๆอย่างนั้นนะครับนะ อ่าเพียงแต่ว่าท่านจะตอกนะครับนะ เอาความปราณีตมากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่งนะ เอาล่ะนะครับก็วันนี้ผมจะได้นำเอาเป็นมีดเล่มนี้นะครับมาให้ท่านได้รับชมเนาะ อ่าเป็นมีดที่หลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลพูดถึงหลวงพ่อลุ่งนะครับเป็นพระอริยสงฆ์อีกองค์หนึ่งนะ ที่เรียกว่า เป็นพระเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะครับนะที่สำคัญนั้นก็จะเป็น พระเขาเรียกว่าผู้พี่ผู้น้องนะกับหลวงพ่อเดิมนะ ถือว่าเป็นพระคู่บารมีนะครับที่สร้างความดีมา คู่กันกับหลวงพ่อเดิมต้องบอกว่าอย่างนั้นนะครับที่สำคัญมีดนะครับนะเป็นพระที่ ได้เมตตาเขาเรียกว่านะครับนะมีความเมตตาสูงนะ ได้สร้างมีดนะครับเอาไว้เพื่อที่จะมาช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ด้วยกันนะ อ่าก็หลวงพ่อลุ่งนั้นเป็นผู้ที่ต้องเรียกว่าเป็นผู้ปฐมฤกษ์ในการสร้างมีดในการตีมีดหมอขึ้นมาก่อนใครก่อนหลวงพ่อเดิมอีกนะครับนะ อ่ามีครูบาอาจารย์นะครับเป็นผู้ที่คอย อ่าสนับสนุนนะครับให้ก็จะเป็นหลวงพ่อเงินนะ อ่าวัดพระปางเหลืองนี่แหละนะครับนะเป็นพระอาจารย์ที่อุปสมบทให้กับท่านนะ อ่าก็เรียกว่านะครับนะเป็นผู้ที่อยู่เบื้องหลังในการสร้างมีดตีมีดก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อ เงินนะครับนะวัดพระปรางเหลืองท่านก็เป็น ครูบาอาจารย์นะครับที่สำคัญท่านก็สร้างมีดมาก่อนนะแต่มีดที่ได้เอ่ยมานะครับจะเป็นมีดหลวงพ่อเงินก็ดีจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งก็ดีนะ ถ้าเทียบกับจำนวนมีดหลวงพ่อเดิมนั้นจะถือว่ามีน้อยนิดเท่านั้นเองนะ ใครมีไว้ในครอบครองก็ถือว่า ไม่ธรรมดานะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเลยทีเดียวนะ ถ้าดูรูปลักษณ์ของมีดแล้วนะครับนะอาจจะไม่สวยในสายตาหลายๆท่านนะ ถ้าหากท่านไหนไปติดในความสวยงามอยู่นะครับนะอาจจะสูญเสียในเรื่องของ แทนที่จะได้ของดีไปนะครับนะ มีดยุคต้นจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับนะ จะมีลักษณะที่ ถ้าเอาความสวยเอาความงดงามอาจจะไม่ได้นะอาจจะไม่ได้เรียนท่านตรงๆอย่างนี้นะแต่ถ้าเอาความใช้จะเรียกว่าเต็มเลยนะครับนะ ในเรื่องของ พุทธคุณหรือว่าอานุภาพนี่ก็ไม่ได้เป็นสองรองใครว่ากันง่ายนะ อ่านะเป็นมีดด้ามไม้นะครับนะฝักไม้รัดด้วยหวายนะ อ่ารัดด้วยหวายสองข้อแล้วก็ทั้งปลายแล้วก็โคนของฝักก็จะรัดด้วยเชือกนะครับนะ อ่าก็ที่สำคัญมีดนะครับนะมาแบบไหนอยู่ในสภาพแบบนั้นนะเรียกว่ารักษาความเดิมๆนะ เอาไว้นะครับเดี๋ยวขออนุญาตจะซูมให้ท่านได้เห็นนะครับนะ อ่านี่นะครับอันนี้ซูมสุดเลยนะครับให้ท่านได้เห็น เกี่ยวกับวัสดุที่นำมารัดนะครับนะ อ่าเรียกว่าเก่าจนไม่รู้จะเก่ายังไงนะ อ่านะครับนะถ้านับเป็นอายุก็เป็นร้อยปีแล้วครับนะ อ่าเป็นร้อยปีนะเป็นร้อยกว่าปีว่ากันง่ายนะ อ่าเอาละครับพอชมในส่วนของภายนอกไปแล้วนะก็มาชมในส่วนของภายในนะ อ่านะครับเป็นเสมาเปลวเพลิงนะ อ่าเสมาเปลวเพลิงนะครับที่สำคัญนั้น ก็ได้ฝังตะกรุดเอาไว้ทั้งหมดสามดอกด้วยกันนะครับนะ นี่ก็ฝังตะกรุดเอาไว้สามดอกนะครับ นะตรงนี้แหละเป็นสัญลักษณ์ของมีดหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลก็หมายความว่ามีตะกรุดนะครับนะ อ่านี่นะครับมีตะกรุดฝังเอาไว้นะ อ่านะครับเรียกว่าเป็นมีดสามกษัตริย์นะส่วนสันมีดต้องเรียกว่าหนามากเลยทีเดียวนะ หนามากเลยทีเดียวนะครับนะ อ่าเอาละก็นะครับลอง อ่าไล่ดูนะครับลองไล่ดูนะ อ่านะครับตั้งแต่นี่นะครับนะเรียกว่า นะ อ่าพอเราชมในส่วนของภายนอกไปแล้วก็มาชมในส่วนของภายในนะครับนะของฝักนะ อ่านี่นะครับก็ ข้างนอกที่ท่านชมไปเมื่อสักครู่นี้ก็ว่าเก่านะแต่ข้างในนั้นก็คือเก่ายิ่งกว่านะครับนะ อ่าลองชมดูนะ อ่านี่เขาเรียกว่าเก่านอกและเก่าในนะ อ่านะครับพยายามจะซูมให้ท่านได้ เห็นภายในนะครับนะ อ่าเดี๋ยวเต็มไปด้วยคราบไคลนะเดี๋ยวขออนุญาตจะวางนะครับ ส่วนของฝักเอาไว้นะ อ่าวางในส่วนของฝักเอาไว้นะครับที่นี้ลองมา ไล่ดูนะครับลองมาไล่ดูของมีดเล่มนี้นะ อ่านะครับนะมีดหลวงพ่อลุ่งเป็นมีดที่หาได้ยากนะครับเป็นมีดที่สร้างขึ้นมา มีจำนวนน้อยนิดถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมถือว่ามีน้อยมากนะครับก็เนื่องจากว่าหลวงพ่อลุ่งนี่ท่านได้ มรณภาพไปก่อนหลวงพ่อเดิมหลายปีอยู่นะหลายปีอยู่นะครับนะ อ่านี่นะครับก็ลองไล่ดูนะครับนะ ใบมีดก็จะเต็มไปด้วยคราบไคลนะครับนะเต็มไปด้วยคราบไคลนี่นะก็ นะคราบไคลที่ท่านเห็นอยู่ก็เป็น คราบไคลที่ซึมจากภายในสู่ภายนอกนะครับนะเป็น เกิดจากมวลสารนะ ที่ มวลสารจากภายในนะครับมวลสารจากภายในนี่นะครับนะ สันของมีดเรียกว่าหนายันปลายเลยทีเดียวนะ นี่นะครับก็ ให้ท่านได้ดูนะอย่างที่บอกนะครับใครติดความสวยงามก็อาจจะ สูญเสียเขาเรียกว่านะครับนะสูญเสียโอกาสนะ มีดหลวงพ่อรุ่งก็ แทบจะนะครับทุกเล่มนะครับทุกเล่มถ้าเอาความสวยงามก็จะอาจจะสู้มีดหลวงพ่ออื่นๆไม่ได้นะ อ่านะครับนะ อ่าก็ มันเป็นเขาเรียกว่าเอกลักษณ์เป็นสัญลักษณ์ของ เอ่อมีดหลวงพ่อรุ่งเลยทีเดียวนะครับนะ อ่านี่ครับเรียกว่า เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์เต็มไปด้วยความงดงามนะครับนะของมีดเล่มนี้นะครับของมีดเล่มนี้ นะ อ่าก็ผมจะไม่ได้ใช้เวลามากนะครับสำหรับคลิปนี้นะ ก็จะให้ท่านได้รับชมประมาณสักสิบกว่านาทีนะ อ่าเรียกว่า ประมาณก็ เต็มที่ก็จะไม่เกินยี่สิบนาทีนะครับก็เผื่อไว้เผื่อไว้นะ ที่สำคัญนะครับก็เป็น นี่นะครับนะตรง มีดหลวงพ่อรุ่งระหว่างกันกับด้ามนะครับนะจะเป็น ไม้เนื้อเดียวกันนะจะเป็นไม้ท่อนเดียวกันนะ นะครับอย่างที่ผมได้เรียนไปถ้า เอาความสวยงามนะครับอาจจะสู้หลายๆพระเกจิไม่ได้นะก็เนื่องจากว่า ส่วนใหญ่จะเป็นศิลปะก็คือ บ้านๆนะครับนะเป็นศิลปะบ้านๆนะ เวลาผมหานี่ผมก็ หามีดบ้านๆนะครับเราจะไม่ไปได้ ไปจับ ตามเซียนที่ไหนนะ หามีดจากประสบการณ์ตรงนะครับจากประสบการณ์ตรงของผมนะครับนะไม่ว่าจะเป็นมีด หลวงพ่อเดิมนะครับหรือจะเป็นมีดหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยและหลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับนี่ผมก็จะ ผมก็จะเล่นมีดในสายนี้นะครับนะเป็นพระสายขาวนะ ต้องเรียกว่าเป็นพระยสงฆ์ที่ เดินเขาเรียกว่าเส้นทางสายกลางนะ นะครับเราจะ เน้นนะครับเราจะเน้นก็คือ ตามที่ผมได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือว่าจะเป็นหลวงพ่อลุ่งหลวงพ่อกันหลวงพ่อกวยแล้วก็หลวงพ่อเงินวัดพระปรางเหลืองนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะอันนี้เป็นพระที่ เป็นพระยสงฆ์ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเขตภาคเหนือตอนล่างนะ อ่าก็เป็นที่ทราบกันดีเป็นที่รู้จักกันดีนะครับนะ อ่าก็คือ เป็นพระสายขาว <coughs> นะ ก็บอก ท่านนะครับทุกท่านได้ทราบเอาไว้นะครับนะ อ่านี่ก็นะเอามาให้ชมเอามาให้ชมนะครับนะ อ่ามีหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะ อ่าก็คือ มีเพียงน้อยนิดนะครับถ้าเทียบกับมีดหลวงพ่อเดิมก็อย่างที่ได้เรียนไปนะ อ่าเอามาให้ท่านได้ชมเอามาให้ท่านได้เห็นนะครับนะ อ่าลองวิเคราะห์เจาะลึกดูนะครับนะเมื่อท่านชมแล้วท่านติดตรงไหนมีข้อสงสัยอย่างไร ก็ อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้นะครับนะ เพราะนั้นการมองก็เป็นเรื่องสำคัญนะ คนจะได้ของดีหรือไม่ดีนะครับไปไว้ในครอบครองการมองถือว่าเป็นเรื่องสำคัญนะ ก็คงจะ ไปบังคับกันนะครับไม่ได้นะครับนะ เพราะการมองก็อยู่ที่มุมมองของแต่ละท่านจึงมีคำกล่าวอยู่ว่าสองคนนั้นโยนตามช่อง อีกคนหนึ่งมองตรงไหนเท่าไรก็จะเห็นเป็นแต่โคลนตมส่วนคน ที่เขามีสายตาแหลมคมไม่ว่าเขาจะมองมุมไหน ตรงไหนอย่างไรก็จะเห็นเป็นแต่ดวงดาวแพรวๆไปหมดนะ เพราะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับนะ ก็คือในเรื่องของมุมมองแต่ละคนแต่ละท่านนะ เอาละครับพอชมในส่วนของใบไปแล้วก็มาดูในส่วนของกันนะ อย่างที่ผมได้เรียนไปนะครับกันก็ จะมีเขาเรียกว่า ช่วงเดียวนะครับระหว่างกันกระด้ามก็จะเป็นถือว่าเป็น เนื้อเดียวกันนะ เป็นไม้ท่อนเดียวกันเลยทีเดียวนะครับนะที่สำคัญตรงกันก็จะเป็นจุดสำคัญอีกจุดหนึ่งนะครับที่ได้รวบรวมมวลสาร ต่างๆนะครับนะบรรจุเอาไว้บน ภายในของกันนะครับอย่างเช่นเกศาของหลวงพ่อก็ดีจะเป็นแผ่นตะกรุดก็ดีหรือไม่ก็จะเป็นในเรื่องของผงต่างๆที่ หลวงพ่อได้ได้บรรจุเอาไว้นะ เมื่อบรรจุแล้วก็จะปิดด้วยข้างนะครับจะปิดด้วยข้างนี่นะก็ตามที่ท่านได้ เห็นอยู่นะครับอย่างนี้เป็นต้นนะเรียกว่าแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะครับนะแน่นปึ๊กเลยทีเดียวนะ อ่านี่นะครับเรียกว่า อ่าเป็นมีดที่หาชมได้ยากนะครับถ้าเอาความสวย อาจจะไม่ได้แต่ถ้าเอาความใช้ต้องเรียกว่าเต็มเลยนะครับนะอ่าเพราะนั้นใครก็ตามถ้าเราไปติดความสวยงามนะ อ่าก็จะ อาอาจจะสูญเสียนะครับนะของดีๆไปนะ เอามาให้ท่านรับชมเป็นแบบนี้นะครับนะ ก็เอาละครับก็ตั้งแต่ต้นจนถึงเวลาขณะนี้ผมใช้เวลามาทั้งหมดก็คือ สิบเจ็ดกับสามสิบแปด วินาทีนะครับนะ ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งแหละนะครับสำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมว่าจะเป็นท่านใหม่หรือว่าจะเป็นท่านเก่าก็ดีเมื่อเข้ามาติดตามรับชมแล้วอย่าลืมนะครับ เมื่อชมแล้วท่านติดตรงไหนท่านมีข้อสงสัยอย่างไรก็อย่าไปเก็บข้อสงสัยเอาไว้ เพียงคนเดียวนะครับก็หมายความว่าติดตรงไหนก็ให้ถามเข้ามาได้ตรงนั้น นะ อ่าก็ ถ้า ติดตรงไหนก็คือให้ถามเข้ามาตรงๆเลยนะครับได้กดเข้ามาที่เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะ เบอร์ ศูนย์ แปด หก สาม สอง เก้า หนึ่ง สี่ เก้า หก นะครับในทุกๆคำถามของท่านนั้นนะครับ Nakarin มีดหมอมีคำตอบให้กับทุกท่านอย่างแน่นอนนะครับสำหรับวันนี้ ผม Nakarin มีดหมอก็กล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับสวัสดีครับ